สวัสดีค่ะ นางสาวณัฐนาถ นันทเสนา ตอนนี้เรียนอยู่คณะรัฐศาสตร์สาขาบริหารธุรกิจชั้นปีที่สองค่ะ วันนี้จะมารีวิววิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ หรือว่าวิชาเศรษฐศาสตร์เบื้องต้นนั่นเองค่ะ มาเริ่มต้นที่รู้จักคณะเรานะคะ เราเรียนคณะรัฐศาสตร์ ซึ่งหลายๆคนอาจจะทราบดีว่าเราเรียนกับการเมือง การปกครอง แล้วก็การทุกอย่างที่เกี่ยวกับการจัดการภาครัฐ ซึ่งในบริหารธุรกิจนะคะ จะเน้นไปที่การบริหารองค์กร ไม่ว่าจะเป็นการคลัง การงบประมาณ การวางแผนต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายขององค์กร หรือว่าทิศทางขององค์กรที่สอดคล้องกับสถานการณ์ในปัจจุบัน รวมทั้งวางแผนอัตรากำลังคนให้เหมาะสมกับงาน แล้วก็วางแผนการพัฒนาคนค่ะ เหมาะกับคนที่ชอบการบริหารแล้วก็การจัดการในองค์กรค่ะ เรียนคณะนี้ก็เหมาะแล้วก็ต้องเรียนสาขานี้นะคะถึงจะเหมาะ สำหรับเหตุผลที่เลือกเรียนนะคะ ก็คะแนนถึงแล้วก็มีความสนใจในด้านการบริหารจัดการอยู่แล้ว บวกกับคนรอบข้างนะคะทำงานเกี่ยวกับราชการทำให้รู้สึกว่าคณะนี้เป็นคณะที่น่าสนใจแล้วก็ตรงกับความสนใจที่ต้องการจะเรียนค่ะ ต้องยอมรับค่ะว่าช่วงแรกๆค่อนข้างยากเพราะว่ามหาวิทยาลัยเป็นสังคมที่กว้างใหญ่ขึ้น เราพบเจอกับผู้คนที่หลากหลาย แล้วก็แตกต่างจากเรามากขึ้นทำให้บางทีเราอาจจะแบบปรับตัวได้ค่อนข้างยาก บวกกับมหาวิทยาลัยมธเนี่ยอยู่ไกลจากบ้านก็คือเราต้องออกมาไกลจากพ่อแม่เราต้องใช้ด้วยตัวเองเนาะ แต่ว่าก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดี แล้วก็ต้องขอบคุณเพื่อนๆที่คอยสนับสนุนข้อดีของการอยู่มหาวิทยาลัยนะคะ ก็คือการอยู่หอค่ะ การอยู่หอทำให้เราได้ทำอะไรด้วยตัวเองมากขึ้น ฝึกให้เราเป็นคนมีวินัยตัวเอง แล้วก็เราสามารถทำอะไรได้อย่างอิสระ มีประสบการณ์การใช้ชีวิตที่มากขึ้น แล้วก็ได้มีประสบการณ์ใหม่ๆร่วมกับเพื่อน มาเข้าเรื่องกันเลยนะคะ ในวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ของคณะรัฐศาสตร์นะคะ เป็นวิชาบังคับค่ะ เป็นวิชาบังคับลง ซึ่งเด็กรัฐศาสตร์ต้องเรียนกันทุกคนนะคะ ไม่สามารถหลีกเลี่ยงได้ ซึ่งก่อนหน้าที่จะมาเรียนก็พบว่าค่อนข้างกังวลนะคะ เพราะว่าได้รับ feedback จากเพื่อนๆที่เรียนมาเยอะมากว่าเนื้อหาค่อนข้างยาก ซึ่งเนื้อหาในตอนกลางภาคนะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับอุปสงค์อุปทาน การ shift ของเส้นอุปสงค์อุปทาน ราคาดุลยภาพ ส่วนปลายภาคเราจะเรียนกับเศรษฐศาสตร์มหภาค ก็คือเศรษฐศาสตร์ในภาพรวมไม่ว่าจะเป็น จี ดี พี ซี พี ไอ นโยบายการเงินการคลัง ซึ่งเนื้อหาจะค่อนข้างยากกว่ากลางภาค แล้วก็ใช้การวิเคราะห์มากกว่าตอนกลางภาค ซึ่งต้องใช้การเตรียมตัวที่ค่อนข้างมากกว่าตอนกลางภาค เนื้อหาที่เรียนสามารถนำไปใช้กับการวางแผนองค์กรได้ไม่ว่าจะเป็นทิศทางขององค์กรที่จะต้องดูจากแนวโน้มเศรษฐกิจ ซึ่งสามารถดูได้จากอุปสงค์อุปทานในตลาดเงินเฟ้อ ค่าเงินบาทที่แข็งหรืออ่อน หรือว่านโยบายทางเศรษฐกิจของรัฐ ซึ่ง อี ซี สองหนึ่งศูนย์ ทำให้เราเข้าใจกลไกของตลาด แล้วก็เข้าใจแนวโน้มของเศรษฐกิจมากขึ้น ทำให้เราสามารถเป็นนักวางแผน เอช อาร์ ที่อาจจะมีความเชี่ยวชาญมากขึ้น ที่สำคัญยังสามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้ ก็คือการที่เรารู้แนวโน้มเศรษฐกิจทำให้เราสามารถวางแผนทางการเงินที่อาจจะรอบคอบแล้วก็รัดกุมมากกว่าเดิมค่ะ ทำไมถึงต้องเรียนห้องอาจารย์เกรียงไกรนะคะ เพราะว่าอาจารย์เกรียงไกรได้ลงคลิปสอนไว้ใน YouTube เยอะมากไม่ว่าจะเป็นคลิปที่อาจารย์สอนในห้อง หรือว่าคลิปที่อาจารย์สอนในออนไลน์ ซึ่งมีข้อดีก็คือทุกคนสามารถไปวนดูได้ถ้าไม่เข้าใจแล้วก็ หากว่ามีคาบไหนที่ไม่ไม่ตื่นไปเรียนจริงๆ ซึ่งวิชา อี ซี สองศูนย์เทอมที่ผ่านมาเรียน เก้าโมงครึ่งถึงเที่ยงครึ่งวันจันทร์ใช่ไหมคะ อาจจะมีบางคนที่แบบขี้เกียจตื่น ซึ่งเขาก็อาจจะกลัวว่าอุ๊ยตามเนื้อหาไม่ทันเปล่า ไม่เป็นไรค่ะ เพราะว่าเราสามารถไปวนดูคลิปที่อาจารย์สอนไว้ได้ ก็วนดูจนกว่าจะเข้าใจ แต่ว่าไม่แนะนำให้ไม่เข้าเรียนนะคะ เพราะอาจารย์มีการเช็คชื่อ แล้วก็มีการถามตอบในห้องเพื่อทำให้ทราบว่าเราเข้าใจมากขึ้นไหม แล้วก็การเรียนกับอาจารย์แบบเห็นหน้ากันมันน่าจะดีกว่า เพราะว่าเราสามารถถามอาจารย์ได้ ซึ่งอาจารย์ใจดีค่ะ แล้วก็ให้คำตอบที่ชัดเจน มีการยกตัวอย่างให้เข้ากับสถานการณ์ปัจจุบันให้เราเข้าใจมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นสถานการณ์โควิด สิบเก้า ที่ผ่านมา หรือว่าสถานการณ์สงครามของรัสเซียยูเครน อาจารย์ก็สามารถยกตัวอย่างให้เข้ากับเศรษฐศาสตร์ที่เรากำลังเรียนอยู่ สุดท้ายนี้นะคะ ก็จะสรุปได้ว่าวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ เป็นวิชาที่สามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้จริง และที่สำคัญเป็นวิชาที่เด็กรัฐศาสตร์ทุกคนต้องเรียนอยู่แล้ว ซึ่งทำให้เด็กรัฐศาสตร์นะคะ ต้องตั้งใจเรียนนะคะ เพราะเป็นวิชาที่มีผลต่อเกรดเรา ซึ่งส่วนตัวเราคิดว่าถ้าตั้งใจเรียน แล้วก็ทบทวนเนื้อหาอยู่สม่ำเสมอ แล้วก็เตรียมตัวสอบ แบ่งเวลาในการสอบดีๆ จะสามารถเป็นวิชาที่เก็บเกรดได้แน่นอนค่ะ แล้วก็อย่าลืมตั้งใจเรียนในห้องนะคะ เพราะว่าอาจารย์จะมีการเก็บเงินหากว่าเรามีการเล่นโทรศัพท์ในห้อง แล้วก็จะนำเงินนั้นไปบริจาคตอนจบภาคนะคะ ก็อย่าลืมมาเรียนวิชา อี ซี สองหนึ่งศูนย์ เซคอาจารย์เกรียงไกรกันเยอะค่ะ ดีค่ะ บ๊ายบาย